โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Touching Game Rebirth นะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอัปเดตเกมแล้ว patch ล่าสุดแล้วนะครับผมแล้วก็มีการ collab กับ Devil May Cry ครับผมก็ collab กับเกมนะครับผมก็จะมีตัว Vergil กับตัวดันเต้เข้ามานะครับผมก็ไม่ได้ตามเกมนี้นะแต่ว่าเห็นว่ามันมี collab ก็เลยกลับมาเล่นนะครับผม แล้วก็ดูเหมือนว่าผมจะไม่มีของอะไรเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างที่อัปเดตมาครับผม มา login วันที่ 13 ดูผมเล่นกันไปแค่ 13 วันเอง โอเคฮะ ตอนนี้มี collab ใหม่ก็คือเวอร์จิลกับดันเต้ครับผมจาก Devil May Cry ครับ login วันแรกจะได้เป็น limited อ๋อ ได้ตั๋วสุ่ม 2,500 ก็คือตั๋วที่เราใช้ Black Card Black Card ก็คือตัวจะเป็นเหมือนเพชรนะครับ ตัวนี้ Black Card ก็คือตัวนี้ครับ ตัวด้านบนเนี่ย อ๋อ โอเค มีกิจกรรมอะไรบ้าง มีแพ็ค limited นะครับผม อันนี้ผมเล่นแบบสายฟรีนะ ผมไม่ได้เติมเลยทุกคนนะ เกมนี้มาเล่นแบบสายฟรีได้นะครับ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งมันแจกอยู่ประมาณ 3,000 Black Card ประมาณนี้คือแค่เรา เล่นกิจ เรียกว่าอะไรนะ กิจประจำอาทิตย์อ่ะภารกิจประจำอาทิตย์ครับ มันก็จะได้เฮดละ มันก็จะได้ Black Card เนี่ยแต่ตอนนี้มันยังไม่มีก็ต้องรอหน่อย น่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวกิจประจำอาทิตย์ก็จะเข้าแล้ว เดี๋ยวรอรับกิจกรรม welcome กันนะครับผมคือผมโหลดกลับมาเล่นแล้วเมื่อวานแล้ววันนี้มันมีอัปเดตพอดี ได้มา 300 แล้วก็ 600 Black Card ครับผม ได้ตัวสุ่ม limited นะครับผม Event Contact แล้วก็พลังงานมาอีก 2 ครับผม โอเค เราเคลมออเลย โอเคฮะ แล้วก็ part โอเค เคลมให้หมดครับ โอเค แล้วก็อีเวนต์ตอนนี้อีเวนต์เป็นของเวอร์จิลครับ อีเวนต์จาก Devil May Cry เดี๋ยวเราไปดูหน้าตู้กันเลยดีกว่า มาดูกันซิว่าเราจะได้ไหมก็คือเวอร์จิลอะไรพวกนี้ก็ ผมจะเอามาเก็บสะสมมาเฉยๆนะฮะไม่ได้เอามาเล่นแบบจริงจังแต่ตัวมันก็น่าจะเก่งอยู่นะเพราะว่ามันเป็นตัวปัจจุบันครับผมอ๋อแล้วก็ตอนนี้มีลด 30% นะครับหน้าตู้ ถ้าแนะนำให้สุ่มนะครับผมแนะนำตัวตู้ที่มันเป็น การันตี60โลครับผม มันจะได้ตัว5ดาว ตัวแรง S แรง S ไม่ใช่ตัว5ดาว อันนี้จะเป็นเวอร์จิลจะเป็นตัวสายกายภาพนะครับผมแล้วก็ ตัวดันเต้จะเป็นตัวธาตุไฟนะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันมันมีให้เล่นอยู่ เดี๋ยวผมขอหาก่อนแป๊บนึง ใครชอบตัวไหนก็ลองไปเล่นดูนะครับผม สติล นี่นี่นี่โอเค มันน่าจะมีให้ลองเล่นนะ ว่าตัว collab มันก็มีให้ลองเล่นอยู่ มันอยู่ไหนวะ มันน่าจะมี เพราะแต่ก่อนมันมีตัว collab ให้ลองเล่นนะ หรือว่ามันลองเล่นได้แค่ตัวที่เรามี ไม่ใช่มั้ง เออ เอา ไม่มีว่ะ ไหนๆแล้ว ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดเป็นเวอร์จิลก่อนนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวใช้คาตานะดาบเดียวฮะ ใช้ดาบคาตานะ คือผมชอบแนวญี่ปุ่น ผมต้องเปิดแนวญี่ปุ่นก่อน ใช้ดาบคาตานะดาบใหญ่ เอ้ย ดาบยาว โอเคฮะ เดี๋ยว let's go ใช้ 1,750 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากันเลย ก็คือมันมี คือผมก็ได้ยินข่าวว่ามันจะมานานแล้วแหละ แต่ว่า คือขี้เกียจเล่นไง แล้วก็ไม่มีเวลาเล่นด้วยฮะ ไปฮะ เฮ้อ แดงแป๊ดไม่มีเลย เกลือฮะทุกคน ไปฮะ อีกรอบนึง เดี๋ยวเราค่อยหา แบ็คการ์ดมาสุ่มก็ได้ แต่อันนี้เปิดเล่นไปก่อน เอ้ย ได้ว่ะ มา ได้ เออ เจอทุกคน ได้หรือเปล่า แค่นั้นแหละ มันจะหลุดเรทให้เราหรือเปล่า มันจะหลุดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เกมนี้มีหลุดเรทด้วยนะครับ เอ้ย สวย เวอร์จิลได้มาแล้ว โอเคฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ เดี๋ยว อันนี้ใครอยากทำเป็น SS ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ แต่ผมนะ แนะนำว่าให้ทำตัวละครเป็น SS นะครับ เพราะว่า ในปัจจุบันแรง S อ่ะ มันค่อนข้างที่จะเล่นอะไรไม่ค่อยได้แล้ว เท่าที่ไปดูใน community ของกลุ่มมานะ คือเขาก็แนะนำว่าให้ทำเป็น SS เพราะว่าตัวละครทุกวันนี้ มันเล่นแค่แรง S ไม่ได้แล้ว เนี่ย แต่ตัวผมก็ยังเป็นแรง S อยู่เลย แต่ว่าช่วงต้นเกมมันก็เล่นได้แหละ มันก็ไม่ได้อะไรมาก ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับผมก็เล่นแบบนี้ก็ได้ เล่นแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราอัพตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ โอเค submit โอเค มันกดลากยาวเลยนะ เบาเบาเบาโอ้โห160เอาไม่เป็นไร โอเคฮะ นั่งอัพตัวละครกัน
Humans defining each other. Pathetic. Such constraints
เราก็อัพเท่าที่เราจะอัพได้ทุกคน
Humans
อัพเท่าที่ตังมีครับผม max แล้วอัพ basic skill อันนี้ยัดให้หมดครับ อย่าให้เหลือ
My prowess shall only grow
อันนี้เราสามารถกดค้าง level up ได้นะผมเผื่อใครไม่รู้นะเผื่อใครนั่งกดจิ้มทีละทีทีละอันทีละอันนะ กดแชร์ไปเลย มันก็จะอัพให้เรา จึงเดี๋ยวเราไล่อัพไปก่อน โอเค ของหมด เดี๋ยวเอามาลองเล่นกันนะ เดี๋ยวอาวุธเราค่อยไปหาใส่นะ อาวุธกับสัตว์เลี้ยง
Have you decided
เย้ท่าเปิดตัวอย่างเท่จาน
first?
อันนี้ผมไม่ได้กลับปรับเป็นกราฟิกสูงๆนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดู combo กัน อันนี้คือ combo โอเค อันนี้คือยามาโตะ Red Orb แต่ Red Orb to Devil อันนี้คือ stat นะผม แตะสองครั้งเลย โอเค อ๋อ ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยน stat ดาบด้วยนะครับผม <laughs> stat ดาบ โอเค ulti ฮะ เย็ดกดเอาอาจารย์ 7 point อันนี้คืออะไร Basic Attack Basic Attack Basic Attack โอเค หลังจากนั้นก็กด ulti ฮะ อ๋อ ตีห้าครั้งไหม
Too slow.
เอ้ย มีกระโดดด้วยว่ะ
Too slow.
เย็ดโคตรเอาอาจารย์
Now you die.
ไปต่อ
Have you decided which one of you will die first?
สวัสดีครับแพร่ไปฮะ ใช้ Yellow Orb แล้วก็แตะอีกครั้ง โอเค แต่ ไม่ใช่เหรอ โอเค อ๋อ กดค้าง กดแช่ กดออฟเหลืองแล้วก็กดแช่ แล้วก็ ulti แล้วก็ อ๋อ กดกระโดด แล้วกดกระโดด ulti อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า กดค้าง ไม่ใช่ jump pass แล้วกดค้างเลย อ๋อ ชาร์จต่อย ชาร์จต่อย โอเค ชาร์จต่อย แล้วก็ ulti เยสโคตรเท่อะเวอร์จิวแต่อันนี้เรายังไม่มีอาวุธนะทุกคน <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปลอง combo ต่อไปกันดีกว่า โอเค สุดท้ายแล้ว
Have you decided which one of you will die first?
โอเคมาฮะ พี่แกไม่กวนตีนมาก Red Orb โอเคฮะ กด red อ๋อ แล้วก็ ulti อ่าฮะ ยามาโตะ ชู FT กดตีค้าง เยสแยกร่างได้ด้วย แล้วก็ตี5ครั้ง โอเคฮะ แล้วก็ ulti กดตีค้าง แล้วก็ตี5ครั้ง แล้วก็ ulti การเล่น combo อันนี้ไม่ได้มารีวิวนะทุกคน อันนี้ผมมาเล่นเฉยๆ <laughs> โอเคฮะ มาดู Blue Orb กันครับ Blue Orb อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไหม โอ้ ฟันเป็นคลื่น แล้วก็ Basic Attack Basic Attack กี่ครั้งวะเนี่ย 7 ครั้ง แล้วก็ ulti ยังไงวะ
Too slow.
โอเค 5 ครั้ง แล้วก็ ulti แล้วก็ ulti ฮะ แล้วก็ ulti ใช่ไหม น่าจะแบบนี้แหละ โอเค โอเคฮะ ไปดีกว่า น่าจะหมดละ เรียบร้อย ชิม เลือกตัวละครไว้ก่อน อันนี้ใครอยากได้ตัวไหนก็มาเลือกได้นะทุกคน มันจะถึง patch ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ ตัวที่ผมอยากได้จริงๆนะ มันยังไม่เข้าตู้นะ เป็นน้องวีล่าธาตุไฟครับผม ตัวอวยผมเนี่ย ตัวโคตรเบียวเลย อ่าฮะ แต่ถ้าให้เอาตอนนี้นะ ตอนนี้เรามีทีมไฟฟ้าแล้วผมอยากได้ ไหนๆมันก็มากายภาพแล้วก็จะได้ตัว sup กายภาพแม่งก็ตัว damage กายภาพตัวทำกายภาพ2ตัวไปเลย นี่ทำเป็นกายภาพ2ตัวไปเลย เดี๋ยวเข้าไปเล่นแล้วกัน โอเคฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็คลิปนี้มาเล่นเกมชิวๆเฉยๆนะก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวไปอัพคลิปแป๊บ เจอกันครับ